สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ คนที่เราตัดจบหรือเลิกลากันไปนะคะ ในอดีตเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ 3 เดือน 6 เดือนย้อนหลังหรือถึง 3 ปีนะคะ สิ่งที่หมอบอกในไพ่พลังงานวันนี้นะคะ เรากับเขาที่ยุติจบความสัมพันธ์ มันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือเขาจะกลับเข้ามาหาเราในรูปแบบใดนะคะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนแล้วนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าคนที่เรายังมีความนึกถึงหรือว่าคิดถึงกันอยู่นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมพลังงาน ด้านที่เราเลิกลากันไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างเร็วๆนี้นะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ เรามาดูกันเลยค่ะ คนที่เราเลิกลากันไปแล้วนะ พลังงาน 3 เดือน 6 เดือน 2 ปีถึง 3 ปีนะคะ ย้อนหลังไปเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างในช่วงเร็วๆวันนี้นะคะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นก็ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างค่ะ เรามาดูกันเลยนะ 1การเลิกลาการจบเนี่ยมันเป็นได้ปัญหารักสามเศร้ารักสามคนหรือการไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่มีเหตุผลอีกคนนึงเอาแต่ใจมากเกินไป จนเราไม่รู้ว่าความคิดของเราสวนทางกันในไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ยังมีความคิดถึงยังมีการฝันถึงนึกถึง หรือบางคนบางกรณีเนี่ยเลิกลากันไปก็จริงหลังจากเลิกลากันไปไม่ถึง2 เดือนหรือ 3 เดือน มีโอกาสวนติดต่อมาหรือพูดคุยกันนะคะ ในไพ่ขึ้นมาขึ้นอยู่กับการเปิดรับหรือเปล่า ต่อให้คุณหรือเขาไปมีคู่ใหม่แล้วก็ตามในไพ่ใบนี้ยังระลึกถึงคนเก่ากันอยู่นะคะ ถามว่าคู่ของเขาที่ไปอยู่ด้วยกันน่ะมันอาจจะเป็น พลังงานด้านที่ไม่ได้โอเค ตั้งแต่ตอนแรกเหมือนจะมีความจริงใจให้กันสุดท้ายเป็นการหลอกลวง หรือว่าการ หวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันมันเป็นได้ในไพ่ใบนี้นะคะ เกิดการเริ่มต้นใหม่กินเที่ยวนะคะ กินหรูอยู่สบายนู่นนี่นั่นลักษณะประมาณนี้พอเราเริ่มแต่งตัวมากขึ้นเราดูแลมากขึ้นเขาเริ่มกลับมีความรู้สึกว่าแอบมาส่องในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ อยากเห็นความเคลื่อนไหวของเรา อยากดูความเคลื่อนไหวของเราเกิดขึ้นหรือบางครั้งบางกรณีเนี่ยเพื่อนเขากับเพื่อนเรา เป็นเพื่อนกันลักษณะประมาณนี้บอกกล่าวหรือเล่าเรื่องราวให้ฟังก็ได้ ในเรื่องของเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง บางคนบางกรณี ไปมีใหม่เจอใหม่ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่สิ่งเก่าๆยังนึกถึงคนเก่าหรือพลังงานด้านคนเก่าอยู่ในไพ่ขึ้นมามีความคิดถึงความอยากเจออยากพบหน้าลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีนัดเจอนัดคุยกันด้วยนะคะแต่เราอาจจะคุยในฐานะที่แบบว่าเราไม่พร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่ก็ได้ในบางกรณีที่หมอบอกแต่พลังงานด้านตรงนี้มันดึงดูดเข้ามาเพราะว่าคุณกับเขามีโอกาสได้เจอบางทีมันอาจจะทำงานใกล้กันหรือว่ามีการพูดคุยกันที่ต้องใช้คำพูดพบเจอร่วมกันลักษณะประมาณนี้แต่ตอนนี้ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีขึ้นแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีขึ้นจะบอกว่าโฟกัสเรื่องตัวเองในเรื่องความรักเจ็บปวดไหมเจ็บปวดแต่เรารู้สึกว่าเราต้อง move on เราต้องทำได้ลักษณะประมาณนี้บางคนบางกรณีเจอคนใหม่เข้ามาแล้วก็พูดคุยกับเขาไปในรูปแบบหนึ่งแต่สุดท้ายเหมือนมันยังไม่ใช่ก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะคุณยังรอเขาอยู่คนคนนั้นอยู่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะบางทีลองเปิดใจคบแล้วมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราเราก็อาจจะยุติหรือจบความสัมพันธ์บางคนเจอปุ๊บปั๊บคุยไม่ถึงอาทิตย์2อาทิตย์เลิกเลยก็มีนะคะที่หมอบอกเนาะในไพ่ใบนี้แต่คุณกับเขามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์การวนกลับเข้ามามีความคิดถึงความโหยหาอยากใช้เวลาร่วมกันหรือว่าขอโอกาสได้ปรับปรุงตัวได้แก้ไขเหตุการณ์ที่มันผ่านมาในไพ่ใบนี้ถามว่ามีแนวโน้มที่จะกลับมาหรือใช้ชีวิตคู่ไหมในบางกรณีบางคู่มีหมอต้องบอกว่าคุณอาจจะเป็นคู่กันแต่มันอาจจะมีวิบากกรรมทำให้เราต้องพลัดพรากหรือเราต้องจากกันไปช่วงระยะหนึ่งสุดท้ายวนกลับมาใช้ชีวิตคู่กันใหม่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีใครที่ยังรอพลังงานด้านลบอยู่ในเรื่องของคนเก่าเนี่ยคุณมีโอกาสเจอพบปะแน่นอนแต่บางคนบางกรณีถ้าเกิดคุณไปเริ่มต้นใหม่คุณคิดว่าการมีใหม่ดีกว่าใช้ชีวิตคนเก่าไม่ต้องรอกลับมาถามว่ามันก็จะมีพลังงานที่เขายังอยากติดต่ออยากดูความเคลื่อนไหวคุณอยู่ดีที่หมอบอกมันจะเป็นพลังงานดึงดูดเนาะเพราะว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นรักตัวเองบางคนศัลยกรรมตกแต่งดูตัวเองดูดีขึ้นนะคะมันจะดึงดูดคนเก่าๆกลับมามันเป็นเรื่องปกติที่หมอบอกอันนี้มันขึ้นอยู่วิจารณญาณของคุณในแต่ละคนคุณจะเลือกหรือไม่เลือกเขามันสิทธิ์ของคุณแต่อันเนี้ยมันเป็นการดูไพ่โดยรวมที่หมอบอกนะคะไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับชีวิตคุณก็ได้นะเบ้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะใครที่พบเจอคู่แล้วก็ขอให้เจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาใครที่ยังไม่เจอคู่ที่ไม่ใช่ก็ขอให้ถ้าเกิดมีโอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขถ้าเป็นคนเก่ากลับมาก็คนที่ยังรอยังรักกันอยู่ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันบางคนบางกรณีโกรธงอนไม่เข้าใจกันหรือว่าอารมณ์น้อยมากเกินไปเนี่ยปรับปรุงที่ตัวคุณก่อนเราเริ่มต้นได้ที่ตัวเองไม่มีคำว่าสายเนาะสิ่งที่หมอบอกจะได้เป็นพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะขอให้ได้แต่งงานสวมแหวนจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายขอให้เป็นความรักที่ดีและสมปรารถนาทุกประการนะคะขอให้มีความสุขนะในทุกคู่นะคะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะรักและเคารพตัวเองเสมอนะสิ่งดีๆจะเข้ามาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ